V T R C Application สำหรับบุคลากรสภากาชาดไทย แนะนำฟีเจอร์ การเพิ่มคำขอลาออนไลน์ คุณสามารถเข้าสู่ระบบโดยการกรอกรหัสบุคลากร และกดตรวจสอบข้อมูล Application จะให้คุณกรอกรหัสผ่านในหน้าถัดไป เมื่อคุณเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ให้เลือกเมนู การลา เลือก เพิ่มคำขอลา ในหน้านี้ให้คุณกรอกข้อมูลการลาต่างๆ ในส่วนของประเภทการลา คุณสามารถเลือก ลาป่วย ลาคลอดบุตร ลากิจ หรือลาพักผ่อน กรณีการลานอกเหนือจาก สี่ ประเภท และการลาเกินสิทธิ์ ให้จัดทำบันทึกข้อความ หรือจัดส่งใบลา เสนอต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับ จนถึงผู้มีอำนาจอนุญาต เมื่อได้รับอนุญาตแล้ว สำนักงานบริหารทรัพยากรบุคคล จะเป็นผู้บันทึกข้อมูลการลาในระบบให้ต่อไป สำหรับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ให้ส่งมาที่ฝ่ายบริหารทรัพยากรบุคคล ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สำหรับโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา ให้ส่งมาที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคล ของโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา สำหรับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย ให้ส่งมาที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคล ของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย สำหรับการลาป่วย คุณสามารถเลือกวันที่เริ่มลา วันที่สิ้นสุดการลา และช่วงเวลาที่ต้องการลาได้ ในกรณีที่ลาป่วย สาม วันขึ้นไป ต้องแนบเอกสารและกรอกรายละเอียดเพิ่มเติม สำหรับการลาคลอดบุตร คุณสามารถเลือกวันที่เริ่มลา และวันที่สิ้นสุดการลาได้ แต่จะไม่สามารถเลือกช่วงเวลาที่ต้องการลา โดยระบบจะกำหนดให้เป็นการลาแบบเต็มวันโดยอัตโนมัติ สำหรับการลากิจ คุณสามารถเลือกวันที่เริ่มลา วันที่สิ้นสุดการลา และช่วงเวลาที่ต้องการลาได้ สำหรับการลาพักผ่อน คุณสามารถเลือกวันที่เริ่มลา วันที่สิ้นสุดการลา และช่วงเวลาที่ต้องการลาได้ เมื่อยื่นเรื่องลาเรียบร้อยแล้ว สามารถย้อนกลับไปที่หน้า การลา และเลือกรายการขอลาทั้งหมด ในหน้านี้ คุณสามารถดูประวัติคำขอลาทั้งหมดที่เคยขอไว้ได้ หากคุณต้องการดาวน์โหลดคู่มือการใช้งาน สามารถเลือกเมนู คู่มือการใช้งาน จากหน้านี้ และดาวน์โหลดคู่มือที่ต้องการได้ในหน้าถัดไปค่ะ ดาวน์โหลด V T R C Application ได้แล้ววันนี้ ทั้งในระบบ iOS และ Android หรือผ่านเว็บไซต์ V T R C dot red cross dot or dot T H หากมีข้อสงสัย ติดต่อ V T R C Call Center ได้เลยที่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งสองศูนย์ หรือทาง V T R C Line Official at V T R C.